สำนักงานเกษตรอำเภอปลายพระยา สรุปผลการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที เอ็น วี System ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การถ่ายทอดความรู้ การถ่ายทอดความรู้ด้านแผนงานโครงการ สำนักงานเกษตรอำเภอปลายพระยา จัดประชุมสำนักงานประจำเดือนและประจำสัปดาห์ เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน และวางแผนการดำเนินงานโครงการ เกษตรอำเภอปลายพระยา ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ร่วมประชุม เชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร คณะกรรมการเครือข่ายแปลงใหญ่ และคณะกรรมการเครือข่ายยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ ระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่ง เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ บูรณาการขับเคลื่อนงานพัฒนาเกษตรกร และติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน การถ่ายทอดความรู้ด้านสมรรถนะ ร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ ขับเคลื่อนการใช้แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก ระดับเขต ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ให้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้ประโยชน์จากแผนที่เกษตร เพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก ร่วมสัมมนา ถ่ายทอดความรู้ให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานอารักขาพืช ภายใต้โครงการ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรให้มีทักษะ เป็นวิทยากรกระบวนการด้านการจัดการศัตรูพืช ตามแนวทางโรงเรียนเกษตรกร ร่วมสัมมนา สร้างความเข้าใจโครงการ พัฒนาความรู้และศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการไม้ผล ในรูปแบบ New Normal เพื่อเตรียมความพร้อมและพัฒนาความรู้ ทักษะด้านการบริหารจัดการไม้ผลและการพัฒนาสินค้าไม้ผล เจ้าพนักงานธุรการ เข้าร่วมอบรม หลักสูตร โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ สำหรับผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐในจังหวัดกระบี่ รุ่นที่สี่
การเยี่ยมเยียน จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่ระบบมาตรฐาน จี เอ พี โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน จี เอ พี ให้กับเกษตรกร จำนวน ยี่สิบ ราย และนำเกษตรกรศึกษาดูงาน ณ แปลงเกษตรกรหมู่ที่ สี่ ตำบลเขาเขน อำเภอปลายพระยา จัดทำโฟกัสกรุ๊ปเพื่อสรุปข้อมูลการประเมินสถานการณ์ผลผลิตในแปลงพยากรณ์ระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง โครงการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตรตามอัตลักษณ์และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำข้อมูลประมาณการผลผลิตไม้ผล จัดทำเวทีพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โครงการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน กิจกรรมการพัฒนาเครือข่ายงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อพัฒนาศักยภาพในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร จัดอบรมเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบผสมผสาน ในพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันและยางพารา เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการบริหารจัดการการเกษตรแบบผสมผสาน ให้เป็นอาชีพเสริมของเกษตรกรตามศักยภาพ จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ครั้งที่สอง โครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ แปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แปลงใหญ่กาแฟอำเภอปลายพระยา แปลงใหญ่ทุเรียนหมู่ สิบ สิบสาม สิบสี่ แปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลเขาต่อ และแปลงใหญ่ยางพารา สกย.ปากน้ำจำกัด การสนับสนุนนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร พร้อมด้วยเกษตรกรอำเภอปลายพระยา จำนวน ห้า ราย ร่วมอบรมถ่ายทอดความรู้แก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกร โดยวิธีการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม หลักสูตร การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าสำหรับเกษตรกร โครงการส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับไร่นา เพื่อส่งเสริมการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำในระดับไร่นาแก่เกษตรกรอย่างมีประสิทธิภาพ